สวัสดีครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ English with Genius นะครับผมวันนี้ผมมีเพลงที่ความหมายดีมากๆ จะมาแปลให้ทุกท่านได้ฟังกันนะครับ เราไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ เรามาแปลเพลงเพลงนี้กันเลยนะครับ ชื่อเพลงว่า Thrift Shop นะครับนะของ Macklemore สำหรับใครที่ไม่รู้ว่า thrift แปลว่าอะไร เรามาแปลกันนะครับ thrift แปลว่าความประหยัดมัธยัสถ์นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย thrift shop เนี่ย ถ้าใครอยู่ที่อเมริกาเนี่ยน่าจะรู้นะครับ ใครที่ไม่เคยไปไม่เป็นไร ผมจะเปิดภาพให้ดู thrift shop เนี่ยก็คือร้านขายของที่แบบว่าลดราคาเยอะๆอ่ะแบบของมือสองหรืออะไรแบบเนี้ย ถ้าเทียบกับในไทยคงประมาณแบบว่าร้าน 20 บาททุกอย่างอ่ะประมาณนั้น แต่ให้นึกภาพว่ามันเป็นเสื้อผ้า ก็คือเป็นเสื้อผ้าที่ถูกมากนะอาจจะเป็นเสื้อผ้าของคนตายก็ได้อะไรเงี้ยใครจะไปรู้ใครก็ไม่รู้เนาะ <laughs> นะครับอ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลง เรามาเริ่มแปลกันเลยดีกว่า ใครที่ยังไม่เคยฟังไปเปิดฟังก่อนเลยนะครับนะอ่ะเริ่มต้นขึ้นมา ก็จะร้องวนด้วยคำว่า what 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 บาดาบาดาบาดาอะไรก็ไม่รู้ครับมาที่ท่อนแรก ท่อนฮุกเลยนะครับ I'm gonna pop some tags, only got $20 in my pocket. I'm hunting, looking for a come up. This is fucking awesome. I'm gonna pop some tag บรรทัดแรกแปลว่าอะไรครับนะครับ popping tags นะครับเขาบอกว่ามันแปลว่า remove the price tag of whatever you just bought นะครับ ก็คือเขาดึงนะครับ ถอดออกป้ายราคานะครับของคุณของสิ่งทุกอย่างที่คุณเพิ่งซื้อเมื่อกี้นะครับก็คือมันหมายถึงการที่ฉันจะไปช้อปปิ้งนั่นเอง เพราะการที่คุณจะดึงป้ายราคาอะไรอย่างนี้ออกได้คือ คุณต้องเป็นลูกค้าซื้อของแล้ว ซื้อของเสร็จปุ๊บจ่ายตังค์ปุ๊บคุณกลับมาบ้าน คุณค่อยดึงป้ายออกถูกไหมแสดงว่าเขาหมายถึงการช้อปปิ้งแสดงว่าเขากำลังจะไปช้อปปิ้งที่ thrift shop นะครับเขาบอกว่าเขามีตังค์อยู่แค่ 20 ดอลลาร์นั่นเอง 20 ดอลลาร์คือกี่บาทใครรู้บ้างนะ20 ดอลลาร์ 20 USD โทษทีนะฮะ 20 USD to ไทยบาทคือ 619 บาท เขาบอกว่าเขามีตังค์ในกระเป๋าเนี่ย ทั้งเนื้อทั้งตัวเนี่ย มีแค่ 600 กว่าบาทอะคือถ้าเป็นบ้านเราเนี่ย 600 บาท แม่งจะซื้อเสื้อผ้าได้สักกี่ตัววะ คือถ้าไปแบบว่าสวนจตุจักรหรือว่าเลียบด่วนรามอินทราอะไรเงี้ยโอเคได้เยอะนะ แต่ถ้าขึ้นในห้างเนี่ย แค่ตัวเดียวก็หมดแล้วนะ300-400นะครับนะเขาบอกว่า I'm hunting, looking for a come up. Hunting ก็มาจากคำว่า hunt นะครับ ที่แปลว่าล่านะฮะเขาบอกว่าเขากำลังจะมาตามล่าสิ่งของเสื้อผ้าที่มันราคาถูกแต่ว่าคุณภาพดีนะ looking for a come up นะ Come up ในที่นี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันแปลว่าอะไรนะ แต่ว่าน่าจะแปลว่าเสื้อผ้าเหมือนกันนะครับ ใครที่รู้คอมเมนต์ข้างล่างได้น่าจะเป็นสแลงนะครับ This is fucking awesome เขาบอกว่าแม่งเท่มากรู้สึกดีมากเลยที่แบบ มีตังค์แค่นี้แต่สามารถซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรได้เยอะนะครับ นะแล้วก็มาถึงท่อนแรปแล้ว อันนี้จะไปไวหน่อยนะครับ เพราะมันยาวมากนะฮะนี่แค่ท่อนเดียวนะฮะ Now walk into the club like what up I got a big cock นะครับเขาบอกว่าเขาเดินเข้าไปในผับแห่งหนึ่ง แล้วเขาก็พูดกับ คนในผับว่า เป็นไง ว่าไงบ้างเพื่อน ฉันมี ไอ้นั่นที่ใหญ่นะครับคำว่า cock เนี่ย จริงๆแล้วแปลว่าไก่ตัวผู้ก็ได้นะ แต่ว่าเป็นสแลงแปลว่าอวัยวะเพศของผู้ชายเนาะ เขาบอกว่าเวลาเขาเข้าไปที่ร้าน thrift shop เนี่ย มันทำให้เขารู้สึก เหมือนกับเขาเป็นแบบแมงดา แมงดาก็หมายถึงแบบคนที่เหมือนพ่อเล้าแม่เล้าอะที่แบบเลี้ยง ผู้หญิงอะไรเงี้ยครับ ที่แบบมีผู้หญิงทำงานให้นะครับ ประมาณนั้นนะเขาบอกว่าฉันรู้สึกแบบเท่อะรู้สึกดีอะ เออแบบเจ๋งอะเดินเข้าไปมีแต่คนมองอะไรเงี้ยเนาะ Nah I'm just pumped I bought some shit from a thrift shop นะครับเขาบอกว่าตอนนี้เขารู้สึก pump มาก pump นี่หมายถึงการที่เขารู้สึกแบบ รู้สึกดีอ่ะกระชุ่มกระชวยกระฉับกระเฉงกระตือรือร้นประมาณนั้นนะครับ I'm pumped นะก็คือเหมือนกับการที่มีอะไรสักอย่างมาปั๊มในตัวเรา ก็คือความรู้สึกดี ความรู้สึกแบบตื่นเต้นนะครับ เพราะว่าเขาเพิ่งซื้อของ มาจาก thrift shop ร้าน 20 ดอลลาร์อะไรก็ไม่รู้นะว่ากี่ดอลลาร์นะครับ Ice on the fringe is so damn frosty นะครับ เขาบอกว่า ice on the fringe แปลว่า Coats that were popular primarily in the 80s and feature leather fringe and rhinestone embellishments นะครับ อันนี้โหผมเป็นมีหลายคำมากที่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ผมพยายามฝึกออกเสียงนะเขาหมายถึง ice on the fringe หมายถึงเสื้อผ้าเสื้อโค้ทนะครับ ในยุค 80 ที่ฮิตมากดังมากนะครับ น่าจะเป็นแบบในภาพนี้เลยนะ เป็นแบบนี้นะครับ ถ้าใครดูมิวสิกวิดีโอเนี่ย จะสังเกตได้ว่า พระเอก MV เราเนี่ยก็คือนักร้องคนที่ร้องเนี่ยใส่เสื้อประมาณแนวแนวนี้นะครับนะก็คือ Ice on the Fringe นะเคก็คืออาจจะหมายถึงมันหมายเสื้อมันอาจจะดูคล้ายกับน้ำแข็งเนาะใช่ไหมเพราะเป็นสีฟ้าด้วยนะแล้วก็มีนู่นนี่นั่นคล้ายๆเป็น เกล็ดน้ำแข็งอะไรอย่างนี้หรือเปล่านะ The people like damn that's a cold ass honky นะครับ honky แปลว่าอะไร Honky อ่ะ ถ้ามันไม่มีความหมายในนี้นะครับ ให้เรามาเปิดจำไว้เลยนะครับ ถ้าหาคำไหนไม่เปิดไม่เจอให้มาเปิดใน Urban Dictionary นะครับ พิมพ์คำว่า Urban ไปข้างหลัง Honky เอ๊ะผมสะกดผิดหรือเปล่า Honky ต้องมีตัว e นะ Honky อ๋อ แปลว่าพวกแบบ พวกสถุน พวกกากๆทั้งหลายนะ พวกคนแบบไม่ดีนะ พวกแบบกากๆนั่นแหละ สวะอะไรอย่างนี้นะ แต่คนที่พูดเรียกเขาเนี่ยก็จะแบบว่า เฮ้ย ไอ้นี่แม่งดูดีว่ะ That's a cold ass honky honky นะครับ Rolling in the hella deep headed to the mezzanine นะครับ เขาบอกว่าเขาก็เดินเข้าไปในคลับเนี่ย ลึกลึกขึ้นเรื่อยๆ เพื่อที่จะมุ่งหน้านะครับ headed ไม่ได้แปลว่าหัวนะ แปลว่ามุ่งหน้านะครับ ไปที่ mezzanine mezzanine คือชั้นลอยนะครับ ชั้นลอยนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าในที่นี้ mezzanine เนี่ย ก็เป็นชื่อของคลับคลับหนึ่งในฝั่งตะวันตกของซานฟรานซิสโกด้วยนะครับเขาก็อาจจะหมายถึงว่ากำลังเข้าไปในคลับคลับนี้ที่ชื่อว่า mezzanine นะครับ แต่ว่าให้รู้ไว้ว่าคำว่า mezzanine ปกติแล้วทั่วๆไปแล้วเนี่ยแปลว่าชั้นลอยนะครับ ดังนั้นเวลาใครที่ขึ้นลิฟต์ ใครใช้ลิฟต์สังเกตไหมมันจะมีปุ่มชั้น M นะครับ นั่นแหละ M นั่นแหละย่อมาจากคำว่า mezzanine นะครับนะ Dressed in all pink except my gator shoes นะครับเขาบอกว่าแต่งตัวแบบสีชมพูทั้งหมดเลยเสื้อผ้ากางเกงอะไรก็ไม่แล้วแต่นะครับ แล้วก็มีรองเท้าหนังจระเข้นะครับ Gator มันเป็นชื่อแบบย่อของจระเข้ alligator นั่นเองนะครับนะถ้าใครไม่รู้จัก alligator นะก็เป็นจระเข้สายพันธุ์หนึ่งที่แบบว่าดุร้ายนะ อาจจะตัวไม่ได้ใหญ่มาก แต่ว่าก็ถือว่าค่อนข้างดุพอสมควร จริงๆก็ใหญ่นะเนี่ยเท่าที่ดูนะ gator นะครับนะ Those are green นะครับก็คือรองเท้าหนังจระเข้สีเขียวนะครับ Draped in a leopard mink นะครับ drape ก็คือกางเกงขาเดฟนั่นแหละนะครับนะเผื่อใครไม่รู้จักคำว่า drape สะกดยังไงก็คือเนี่ยแหละ ขาเดฟจริงๆมาออกสะกดแบบนี้นะ ไม่ใช่เดฟแบบ for fun นะฮะleopard mink leopard แปลว่าอะไรครับ ไม่ใช่ leopard นะ leopard แปลว่าเสือดาวครับ เนี่ยเสือดาวแสดงว่ากางเกงลายเนี่ยลายจุดๆแบบเนี้ยนะลายแบบอย่างเงี้ยนะฮะนะ Girl standing next to me probably should have washed this smells like R. Kelly sheets นะครับเขาเล่นคำนะครับ ถ้าใครไม่รู้จักไม่รู้ข่าวเนี่ย จะไม่รู้ว่า R. Kelly นี่คือใคร R. Kelly ก็คือนักร้องที่ร้องเพลง I Believe I Can Fly จำได้ไหมใครจำได้บ้างนะครับ แต่ว่า R. Kelly เนี่ยเขาเคยมีข่าวฉาวที่ทำให้เขาเสียชื่อเสียงก็คือเขาได้ไป น่าจะฉี่ใส่ผู้หญิงของเขานะครับ ซึ่งก็ผู้หญิงก็มาฟ้องเป็นคดีเป็นอะไรกันมีปัญหานะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดกันประมาณนี้นะ ถ้าใครรู้ข่าวมากกว่านี้ก็คอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับนะ ก็เขาพูดประมาณแบบว่าแต่งตัวแบบแต่กลิ่นมันเหม็นน่ะแต่ว่าเขาก็เลยนึกในใจว่ารู้งี้น่าจะล้างซักมาก่อนดีกว่า เพราะว่ามันกลิ่นมันเหมือนกับฉี่ของ R. Kelly เลยนะครับ เขาเป็นแซวเล่นนะเขาแซวเล่นนะครับ but shit it was 99 cent แต่เขาบอกว่าโอ๊ยมันแค่ 99 เซนต์เองอะถูกมาก 99 เซนต์ก็ประมาณ ตีว่า 1 ดอลลาร์แล้วกันนะ 1 ดอลลาร์ก็ตีว่าประมาณกี่บาทล่ะ 30 บาท 31 32 บาทโหแสดงว่ากางเกงเนี้ยมันถูกมากนะ คิดดูดิว่ากางเกงอะไรวะแม่งตัวละ 30 มึงบ้าปะวะนะนั่นแหละทำไมเขาถึงเรียกว่า thrift shop ก็คือแบบของมันถูกมากนะครับ อาจจะเอามาจากคนตายก็ได้ ใครจะไปรู้เนาะ Fucking copping it washing it about to go and get some compliment นะครับ เขาบอกว่าช่างแม่งอะไม่สนใจแล้ว จะเป็นล้างไปอะไรก็ช่างมันนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงก็จะแต่งตัวแบบนี้ไปเพื่อที่จะได้ไปรับ compliments นะครับ แปลว่าคำชมนั่นเองนะครับคำชมเชยนะครับ แบบเวลามีใครชมเราเฮ้ยหล่อจังเลย แต่งตัวดีจังเลย ประมาณนั้นนะครับนะ พวกนี้ผมจะไม่แปลแล้วกันนะ มันยาวมากนะครับนะ ใครที่อยากจะฟังต่อแปลต่อเนี่ย เชิญได้เลยนะครับนะสำหรับวันนี้ใครมีคำแนะนำอะไร อยากติชมอะไร อยากให้รีวิวเพลงอะไรต่อไป พิมพ์มาที่ข้างล่างได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ English with Genius ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ